รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแก่งครก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือมีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียน สามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและการนำไปปรับปรุง หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการนำผลการประเมินตนเองไปพัฒนา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา มีแผนงานโครงการที่พัฒนาการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ มีการบริหารจัดการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงบประมาณ มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านบริหารทั่วไป สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงานมีกิจการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง สองจุดสามการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนาจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปสู่การปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย มีการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนในสถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มีความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูสถานศึกษา ข้าพเจ้านำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษา ครูได้รับการขยายผลการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ และนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษา โรงเรียนบ้านแก่งครก ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวปิยวรรณ นันทพรม ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเลย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง นางสาวมวยสอนสุข ได้รับรางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม สอง นางสาวรัตนาจันทคีรี ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม สาม นางสาวปวรรณรัตน์เชื้อบุญจันทร์ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม สี่ นักเรียน หนึ่ง เด็กชายปริเมศหนูเนียม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สอง เด็กหญิงพรประพันธ์เชื้อบุญจันทร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สาม เด็กชายสรวิทย์ ปริญญาวงศ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สี่ เด็กหญิงปวีณาศรีบุญ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ห้า เด็กชายชัยนรงค์ศรีบุญ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมแข่งขันซูโดกุระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้โดยกระบวนการ Active Learning เพื่อแก้ปัญหาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแก่งครก เมื่อวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยและจุดพัฒนาของโรงเรียน พบว่าครูยังใช้รูปแบบและวิธีการสอนที่ไม่สามารถตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน หรือแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ ครูผู้สอนยังขาดความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการแก้ปัญหาของผู้เรียนอย่างจริงจังและผู้บริหารสถานศึกษาอย่างนิเทศกำกับติดตามการเรียนการสอนไม่ทั่วถึงและไม่ต่อเนื่อง อีกทั้งครูและผู้บริหารสถานศึกษายังไม่มีรูปแบบหรือวิธีการที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ในการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ จากสภาพและปัญหาดังกล่าว ผู้จัดทำข้อตกลงจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนารูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านแก่งครก และพัฒนาครูผู้สอนให้มีวิธีการสอนที่หลากหลาย และสร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อนำไปแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามบริบทของโรงเรียนบ้านแก่งครก สอง วิธีการดำเนินการ ริเริ่มและพัฒนารูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อแก้ปัญหาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามข้อตกลงในการพัฒนางานครู โดยกำหนดวิธีการดำเนินการ เป็น หก ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การสร้างทีม ขั้นตอนที่สอง การกำหนดเป้าหมายในการพัฒนา ขั้นตอนที่ สาม การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สี่ การจัดการเรียนรู้แบบเปิดห้องเรียน ขั้นตอนที่ ห้า การสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ หก การรายงานผลการแก้ไขปัญหา สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ ได้รับการแก้ไขปัญหาผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ ตามที่ครูผู้สอนระบุเป็นผลลัพธ์การเรียนรู้ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ครูผู้สอนทุกคนได้รับการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผล ตามรูปแบบ พี แอล ซี โดยใช้กระบวนการ Active Learning ที่พัฒนาขึ้นอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูผู้สอนทุกคน มีเพื่อนครู พี่เลี้ยง ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งในและนอกโรงเรียน ตลอดจนมีผู้บริหารสถานศึกษา ร่วม พี แอล ซี โดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สอง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนโรงเรียนบ้านแก่งครก โดยภาพรวมมีพัฒนาการหรือมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ครูผู้สอนไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ ปรับเปลี่ยนและพัฒนาวิธีการสอน หรือสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อการแก้ไขปัญหาผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ ตามข้อตกลงในการพัฒนางานดีขึ้น ได้รูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับการแก้ปัญหาผลลัพธ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนบ้านแก่งครก องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบตุ้มโฮม plus Inno Model สู่คุณภาพ สี่ คิว หนึ่ง จัดประชุมชี้แจงนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบตุ้มโฮม plus Inno Model สู่คุณภาพ สี่ คิว ให้บุคลากรในโรงเรียนทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักในความสำคัญ ความจำเป็นของการพัฒนาคุณภาพทั้ง สี่ ด้าน สอง การวางแผนดำเนินงาน สาม การดำเนินการตามแผนที่วางไว้ สี่ ผู้อำนวยการดำเนินการนิเทศภายใน โดยใช้ตัวชี้วัดตุ้มโฮม plus Inno Model สู่เป้าหมาย สี่ คิว ห้า ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนางาน ให้มีการสะท้อนผลหลังการปฏิบัติงาน หก สะท้อนผลการปฏิบัติงาน แล้วได้ประเด็นที่จะพัฒนา และร่วมกันระดมความคิดในการพัฒนางาน แล้วนำไปพัฒนาและปรับใช้ต่อไป ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบตุ้มโฮม plus Inno Model สู่คุณภาพ สี่ คิว ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านแก่งครก มีดังนี้ นักเรียนคุณภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะชีวิต การใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าหาความรู้ มีจิตสาธารณะ มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ครูคุณภาพ ครูมีการจัดหาสื่อ การใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ครูวิเคราะห์ผู้เรียนและออกแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนเป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ มีสภาพห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้เป็นห้องเรียนแห่งความสุข ปลอดภัย และอบอุ่น ผู้อำนวยการคุณภาพ ผู้อำนวยการมีวิสัยทัศน์ รักในการเรียนรู้ สร้างทีมงาน และสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนครูและบุคลากร ให้ได้รับการพัฒนาทางด้านวิชาการอย่างสม่ำเสมอ การบริหารจัดการคุณภาพ สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรท้องถิ่น มีการบริหารงานของสถานศึกษา ด้านงบประมาณและบุคคลที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อสถานศึกษา และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน องค์ประกอบที่สามการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุน การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงผลประโยชน์โดยมิชอบปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้อง เต็มกำลังความสามารถ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้รับบริการ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องและชอบธรรม กล้าแสดงความคิดเห็น หรือคัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา จิตสาธารณะมีความเสียสละ มีความมุ่งมั่นรับผิดชอบ โดยคำนึงถึงเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ของงาน เพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในทุกๆด้าน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และให้บริการผู้เรียน และผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ น้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสั่งสอนทางศาสนา จรรยาบรรณวิชาชีพ มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติตนดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน ผู้รับบริการ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดถือปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ปฏิบัติตนโดยมีวินัยในตนเอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม ขอรับรองว่ารายงานข้างต้นดังกล่าวเป็นความจริงทุกประการ นางสาวปิยวรรณ นันทพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่งครก ขอขอบพระคุณค่ะ